안녕하세요 สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาอีกแล้วนะคะ กับช่อง MusDiary Channel นะคะ วันนี้ก็กลับมาอีกคลิปหนึ่งนะคะ ก็ถ่ายต่อจากคลิปเมื่อกี้นั่นแหละ ก็คือเราเพิ่งได้อัลบั้มนะคะของวง ASTRO นะคะ ก็คืออัลบั้ม Sign นั่นเองก็คืออัลบั้ม Sign นั่นเองนะคะ มีความตะกุกตะกักเพราะเราแบบตื่นเต้นนะคะ เพราะเราเพิ่งได้เมื่อกี้ มันก็คืออัลบั้มนะคะ Sign ของ ASTRO นะคะ ไม่ใช่แบบไป sign นะ แต่คือเราแบบสั่งซื้ออัลบั้มลายเซ็นจาก Mnet นะคะ ตั้งแต่เดือนมกรานะคะ ซึ่ง M เริ่มส่งให้เราเมื่อแบบเดือนต้นเดือนมีนาอะไรเงี้ย ก็คือมันต้องรอให้ศิลปินว่างอะไรเงี้ยเขาถึงจะเซ็นให้แล้วก็มีจำกัดนะคะ ซึ่งเราก็ไปสั่งตั้งแต่เดือนมกราก็ราคานะคะ ประมาณ 900 เกือบ 1,000 ยังไม่รวมค่าส่งมาไทยอื่นๆ ที่แบบจ่ายเพิ่มนะคะ ก็ซื้อมา1บั้มนะคะทุกคน <laughs> ก็เราชอบEUNWOOนั่นเองนะคะ เราก็เลยจำเป็นต้องซื้อนะคะ วันนี้ก็ จะมาแกะให้ดูนะคะ นี่คือหน้าตาของมันเนาะ เป็นใส่กล่องมาแบบนี้นะคะ โอเค ทุกคนเราไปดูกันเลยนะคะ ตื่นเต้นมากอยากแกะมากๆค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนก็มาเริ่มแกะกันเลยนะคะ เราจะหันด้านนี้ออกนะคะ โอเค ตื่นเต้นอะ เฮ้ยทุกคน มาแล้วนะคะ แล้วไหนลายเซ็น จริงๆอ่ะมันจะมีแบบสุ่มโพลารอยด์ด้วยนะทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวนะมีความชัดเจนมากเวอร์ เราจะค่อยๆแกะนะคะ เดี๋ยว ทุกคนก็ห่อมาหนามากๆ เฮ้ยเดี๋ยวนะ Mnet แกไม่ใส่ถุงอะไรมาเลย เฮ้ยทุกคนเราขอเอากล่องออกก่อนนะคะ ก็อันนี้นะคะ เราจะมาเปิดกัน ทุกคนเราต้องค่อยๆสัมผัสนะคะ อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ คือเขาเซ็นด้านหน้าไม่ได้ เพราะว่าอันนี้มันเป็นแบบอย่างนี้นะ ก็ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ก็เป็นลายเซ็นแบบจริงๆนะคะ คือแบบยังมีรอยหมึกอยู่เลยอะ ทุกคนเราต้องทะนุถนอมมากเวอร์ โอเคค่ะ เรามาแกะดูของข้างในกันนะคะ เฮ้ย เฮ้ย เราโดนจับโดนลายเซ็นไว้แก ไม่ได้ อุ๊ย ก็ทุกอย่างก็จะเหมือนกันนะคะทุกคน อันนี้เราก็ เอาไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู ของด้านในกันเลยเนาะ เอานี้ก่อนละกัน เพราะเราไปดู UNBOXING มา คือมันแบบมีของด้านในนี้นะคะ ก็แกะกันเลย เฮ้ย เฮ้ย คืออยากได้โพลารอยด์มากแต่คงไม่ได้แล้วแหละ เฮ้ยชนะ ทุกคนอันนี้คือเมนรองของเราค่ะ น้องชันฮานะคะ ก็อันนี้ก็น่าจะเป็นของนางทั้งเล่มเลย นะคะ เราก็จะไปอย่างรวดเร็ว อันนี้ก็ได้น้องชันฮานะคะ เฮ้ย แก เมนค่ะทุกคน เฮ้ย เมนมา อันนี้ก็จะเป็นการ์ดในบั้มนะคะ อันนี้ก็เป็นเมนแล็บนะคะ ก็เป็นแบบนี้ ต่อไปอันนี้ก็เป็นสติกเกอร์นะคะ ทุกคน ทำไม อันนี้เป็นเหมือนมินิโปสเตอร์หรือโปสการ์ดอะไรสักอย่าง เฮ้ย มีการ์ดอีก ก็คือเมนแล็บของเราเหมือนเดิมนั่นเอง ต่อไป อันนี้น่าจะเป็น โปสการ์ดนะคะ คือดีเวอร์ เป็นอัลบั้มที่คุ้มมาก ชาโน มนบินนะคะ อันนี้ก็เมนรองไปอีกนะคะ คือมีเมนรองเยอะมาก เฮ้ย เหมือนจะมีการ์ดอีก เฮ้ย มีการ์ดอีก MJ นะคะ น่ารัก คือการ์ด คือแบบให้การ์ดเยอะมากอะ จริงๆ อันนี้น้องชันฮานะคะ คือแบบสวยมาก ทุกคนต่อไปเรามาดู photobook กัน
목소리 간질간질간질하게 들려 맘이 포근포근포근하게 그려지는 네 모습이 좋아 지금 졸린 듯이 나는 왔잖아. 결국 너잖아. 보고 싶었잖아. 괜찮지 않아.
안아주지 못해 내 맘이. 매번 너는 나를 밀어내고 아니라지만 놓을 수 없는 이 느낌, yeah.
โอเคค่ะ ทุกคนก็จบไปแล้วนะคะกับคลิป UNBOXING นะคะอัลบั้มลายเซ็นของ ASTRO นะคะ ก็ทุกคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย พี่คะมันของจริงปะคะอะไรเงี้ย ก็อยากจะบอกว่าอันเนี้ยเราสั่งจาก Mnet Mwave นะคะ ก็คือเป็นของจริงของแท้แน่นอนนะคะ อันนี้คือเขาจะ เปิดให้เราซื้ออัลบั้มลายเซ็นนะคะจำนวนจำกัดนะคะ ตอนที่แบบศิลปินของเราแบบ comeback อะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ทุกคนจะสงสัยว่าพี่คะมันมีบางทันปะคะมันมีน้องที่ไบทีไหมคะอะไรเงี้ย ก็อยากจะบอกว่าไม่มีนะคะ ไม่มีเลยนะคะ ก็คือเราเข้าไปดูของน้องๆที่ไบทีเหมือนกันก็คือไม่มี แล้วก็ของบางทันก็ไม่มีนะคะ ตอนนี้ก็แต่วงอื่นๆก็จะมีมาบ้างนะคะ ที่เขาแบบเอ้ยเปิด ขายอะไรเงี้ย ทุกคนก็สามารถไปตามได้นะคะ ที่เว็บที่เราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนี้ให้นะคะ คือเขามีส่งต่างประเทศโดยตรงด้วย แต่ว่าค่าส่งค่อนข้างแพงนะคะ ก็ ยังไงถ้าทุกคนแบบมีศิลปินที่ชอบอย่างเงี้ยแบบ SEVENTEEN อื่นๆเงี้ยก็เคยเห็นมีวงแบบ มีหลายวงอะทุกคนก็ลองเข้าไปดูในเว็บนะคะ เวลาศิลปินที่ตัวเองชอบ comeback ก็ลองเข้าไปดูในเว็บที่เราแปะให้ดูนะคะ ถ้าใครอยากได้อัลบั้มลายเซ็นมาเก็บสะสมไว้นะคะ ซึ่งราคาก็ไม่ได้แพงเวอร์จนเกินไปนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะทุกคนก็ ไปแล้วนะคะ 안녕ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Love it 하나씩 채우는 꿈 너무 아름답지 마치 우주처럼 홀로 떠돌.